ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ตำรวจในไต้หวันจับกุมผู้ต้องสงสัย สิบสี่ คน ในฐานฉ้อโกงนักลงทุนคริปโตกว่า หนึ่งร้อย ราย หน่วยงานตำรวจของประเทศไต้หวันได้ออกมารายงานว่า พวกเขาได้จับกุมคนเอาไว้จำนวน สิบสี่ คน ในข้อหาหลอกลวงการลงทุนมูลค่า ห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่ ในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งเกี่ยวข้องกับนักลงทุน cryptocurrency มากกว่า หนึ่งร้อย คน โดยคูยูชิตจาก ซี ไอ บี ได้กล่าวว่า การหลอกลวงนี้นำโดยนักธุรกิจท้องถิ่นที่ชื่อว่าเฉิน ซึ่งดำเนินการบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย โดยมีรายงานว่าเฉินนั้นยังใช้งาน อาซัวคริปโตโค ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในไทเปที่ให้บริการด้านการลงทุนที่หลากหลาย รวมถึงธุรกรรม cryptocurrency ด้วย โดยเฉินและพนักงานของเขาได้สร้างเว็บไซต์และถูกกล่าวหาว่าใช้รูปถ่ายของผู้หญิงสวยๆ เพื่อดึงดูดเหยื่อที่เป็นผู้ชายเป็นหลัก ซึ่งหลายคนเกษียณแล้วและใช้เงินออมจำนวนมากมาลงทุน โดยสำนักงานสืบสวนคดีอาญาหรือ ซี ไอ บี ได้ตั้งข้อหาผู้ต้องสงสัยด้วยข้อหาฉ้อโกง การฟอกเงินและการละเมิดพระราชบัญญัติป้องกันอาชญากรรม โดยจากข้อมูลของคูยูชิตนั้น ทางเฉินและนักต้มตุ๋นของเขาได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนสูงในสกุลเงินดิจิตัล เช่น Ether Tron และ ยู เอส ดี ที และนอกจากนั้นพวกเขายังแสดงตนในฐานะที่ปรึกษาทางด้านการเงินที่เชี่ยวชาญ ด้านการขุดคริปโตอีกด้วย โดย ซี ไอ บี นั้นได้เริ่มติดตามกิจการของบริษัท หลังจากได้รับการร้องเรียนจากเหยื่อรายหนึ่ง ที่ลงทุนไปเกือบ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่า ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์ไต้หวันใหม่ และหลังจากการสอบสวนนานกว่าหลายเดือน ทาง ซี ไอ บี ก็ได้บุกเข้าไปในสำนักงานของบริษัท รวมถึงที่อยู่อาศัยของเฉิน และผู้ร่วมงานของเขาเพื่อเข้าจับกุม